สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หมอพรทิพย์เผยอีกครั้ง เชื่อแตงโมนิดาไม่ได้ตกท้ายเรือ หมอพรทิพย์เปิดใจ ยาวนานมากกับคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา นักแสดงสาวชื่อดังพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา กับแก๊งเพื่อน 5 คน เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 ผ่านมากว่า 2 เดือนแล้ว ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ปิดคดีเสร็จสิ้น เหลือเพียงแต่ออกมาแถลงอย่างเป็นทางการ ตำรวจจะมีการแถลงปิดคดีในวันที่ 26 เมษายนนี้ จะตอบทุกข้อสงสัยของสังคม ขณะเดียวกันแม้ว่าจะปิดคดีแตงโมไปแล้ว และหลายคนยังคงหาหลักฐานมาเปิดเผยอย่างต่อเนื่อง ก่อนหน้านี้ทางด้านหมอพรทิพย์โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าครบรอบปีรวมตัวไปบินลงสมุย นั่งเรือไปพักที่บุรีรสาพะงันของน้องเย็น คราวนี้ขาดมีมี่ แต่เพิ่มน้องเปิ้ล มาได้คำตอบชัดเจนคดีแตงโมในทริปนี้ เด็กเรือทุกคนตอบตรงกันว่าคนหล่นท้ายเรือจะไปทางไหนตรงกับบาดแผลที่พบชัดเจน เที่ยวแล้วยังได้งาน ล่าสุดหมอพรทิพย์ได้เปิดใจกับช่องวัน 31 เกี่ยวกับคดีแตงโม หลังเพิ่งโพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าได้คำตอบชัดเจน เด็กเรือทุกคนตอบตรงกันหมดว่าหล่นท้ายเรือแล้วจะไปทางไหน หมอพรทิพย์มีคำตอบในใจแล้ว ยืนยันว่าแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ แต่ตอนนี้ยังไม่ขอบอกรายละเอียด ส่วนเรื่องบาดแผลแตงโมที่เห็นมีลักษณะเป็นก้างปลาสม่ำเสมอ ไม่สอดคล้องกับในตำรา เพราะหากถูกใบพัดเรือสปีดโบ๊ทจริงๆ แผลจะต้องใหญ่และลึก ทั้งนี้ขอให้รอฟังแถลงข่าวปิดคดีแตงโมทางตำรวจในวันที่ 26 เมษายนนี้อีกครั้งหนึ่งว่าผลจะออกมาในรูปแบบใดต้องรอติดตามกัน เพราะไม่ว่าผลจะออกมายังไงขอแค่ได้รับความเป็นจริงก็เท่านั้น งานนี้หลายคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอฟังคำแถลงการของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จะต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ